โอเคครับทุกคนเอ้ยเข้าทำไมโอเคครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับผม MFTMONLIFT นะครับวันนี้นะครับก็จะมาเอ่อไม่ได้มารีวิวรถหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับวันนี้จะมารีวิวโหมดครับเป็นโหมดที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆสำหรับสายฟรีที่อยากเล่นรถแบบแรงแรงแรงแบบแรงจ๋าเลยนะแนะนำครับไปนี่ครับ Story Mode ครับนี่เลยแล้วก็นี่ครับเป็นโหมดนี้เลยผมบอกเลยว่าผมชอบด่านนี้มากๆนะครับก็คือมันมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับด่านแล้วก็มีรถให้เลือกเราให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ยี่สิบวันกับเก้าชั่วโมงนะครับโอเควันนี้ผมจะมารีวิวซีซั่นที่สิบหกนะครับเป็นซีซั่นที่เอ่อไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาหรือยังไงเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกม Speed Drifter ได้เอ่อ สองสามเดือนนะครับโอเควันนี้นะครับก็จะมาดูรถนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ไม่ใช่ครับนี่คือเป็นค่าพลังที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดนะครับทุกคนนี่บอกเลยว่าเป็นค่าพลังที่เอ่อโกโกงแบบพอตัวเลยนะดูครับนี่ครับเป็นไงสวิตมีเทียเป็นไงสตาร์อะไรน่ะสตาร์ดักเชอร์นันเชอร์นะฮะโอ้แบบมีแต่รถแรงๆอะทุกคนผมจะรีวิวรถทั้งหมดนี้ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันแบบมันดีอ่ะเออมันดีขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถเอ่อคันนี้ก่อนรีวิวมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับทุกคนโอเคไปผมบอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ผมเกลียดมากๆครับใช้คำว่าเกลียดมากได้เลยนะเห็นไหมเนี่ยพอเรากดไปแล้วนะมันจะได้แบบในโตเร็วมากเลยทุกคนดูคือแบบในโตแบบเหลือๆอ่ะเออเหลือเหลือเยอะจริงๆอ่ะดูดิในโตแบบมีแบบไม่ขาดอ่ะมีมาแบบไม่ขาดสายทุกคน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับโอ้โหสะบัดตูดรีบสะบัดเกินไงมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมว่าก็ใช้ดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับมันก็เลยแบบคงแบบขับไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ขับง่ายนะมีแบบสกง skill แล้วดูดิ skill แบบขึ้นรัวๆรัวจัดโดยแต่ละด่านนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่นจับเวลาวิ่งแข่งกับบอทหรือว่าเล่นแบบเอ่อนับเวนับความเร็วอะไรพวกนี้นะครับซึ่งคนเก่งๆเนี่ยก็แน่นอนว่าทำได้อยู่แล้วแหละเออแต่กับผมเนี่ยต้องแบบฝึกทำนิดหน่อยนะครับเห็นไหมตะกี้นี้ก็เฮฟวี่ไม่ติดนะเออทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถเสียงเพลงนะครับก็มันเป็นช่วงแบบเอ่อเลือกนายกของแต่ละเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตำบลนะครับ ของแต่ละตำบลนะก็เลยแบบอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะครับเพราะว่า ใส่หูฟังแล้วมันแบบ มันดังแบบ ไม่รู้อ่ะมันดังแต่เสียงเกมอะเสียงคนแบบไม่ได้ยินอ่ะไม่ค่อยได้ยิน นะครับ โอเคมา โอ้โห กดในโตไปเลยเนี่ยในโตเราเหลือๆ ไปครับ อ้าวกระตุกกระตุกนิดนึงโอเค นี่ครับเรียบร้อยเขาบอกว่าให้เข้าเส้นชัยสองนาทีสามสามวินะครับตะกี้ผมน่าจะเข้าประมาณสอง ประมาณสองนาทีสิบกว่าวิมั้งอืม คันที่สองครับคันที่สองผมได้เลือกเป็นคันนี้นะครับ Star Dasher นะครับโอเคเราจะเลือกด่านที่อยู่ใกล้ตัวแล้วกันด่านนี้แล้วกันครับ ไปกดข้ามไปแล้วเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปดูครับมันมันพูดอะไรนะครับไม่ต้องไปดูนะคือเราเราให้เออทุยเราอ่านไปเนี่ยเราก็แบบ ไม่เข้าใจเลยว่าให้ทำอะไรนะ เพราะผมไม่อ่านอยู่แล้วนะครับโอเค นี่ครับมา ระบัดตูดไป advance ดิบ ผมบอกเลยว่าสายฟรีเนี่ย ถูกใจครับ ถูกใจด่านนี้แน่นอน ถ้าผมเป็นสายฟรีผมยังถูกใจอ่ะจริงถ้าผมมีรถคลาส A แบบดีๆนะผมบอกเลยผมลงแรงยาวอ่ะ รถนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฝีมือนี่ รถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝีมือนี่ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เราต้องเล่นแบบ ยังไง เล่นแบบให้ชินให้ชินกับนิ้วตัวเอง ใช่ไหม คือแบบมันแบบ โหเราอันนี้มันมาชิดขอบเกินนะครับทุกคน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป หืมเกือบชน โอ้โหรถแรงรถแรงจัด ผมไม่รู้ว่าซีซั่นหน้ามันจะเอาอ่า เอาด่านเอารถอะไรมาอีกนะครับก็ต้องรอดูนะแต่ว่าซีซั่นนี้ผมยังทำแบบ ยังไม่ทำให้จบเลยนะเพราะว่ามัน <laughs> หาแบบหาทางไปด่านอีก ทางไม่เจอนะครับทุกคนโอเค เราก็ทำไปหนึ่งนาทีประมาณหนึ่งนาทีสิบเก้า หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับโอเคดีอันนี้แล้วกันนะครับเราจะเล่นเป็นด่านเอ่อ ด่านคันนี้แล้วก็รถคันนี้แล้วกันนะครับสวิตมีเทียโอเคไป อ่านไปมันก็แบบ แค่นั้นแหละมันอยู่ที่ฝีมือต่างหาก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โอ้โห แบบ ไม่เลี้ยวเกิน เปิดเหินเลย สวยครับ ใส่ในโตไปฮะ ใส่ในโตไปครับ อันนี้เป็นลายรถผมนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าผมเล่นลายอะไรนะครับ โอ้โหเล่นเยอะเกิน เก็บในตัวง่ายมาก เป็นไง ปกติรถมันเนี่ยไม่ไม่เก็บง่ายขนาดนี้นะ อันนี้มี skill ด้วยไงครับมันก็เลยแบบ อ้าวไม่รีรถให้กูอะ อ้าวโห ไม่รีรถให้ผมอ่ะทุกคนเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งแบบชิวๆอ่ะทุกคน เออไป รถคันนี้ใช้ดีมาก แต่ว่ามันจะเหมาะกับด่านที่เออ เขาเรียกว่านะ ไอ้ด่านที่เป็นแบบเออนั่นแหละอืมถ้าใครรู้ก็นั่นแหละอืม <laughs> ผมก็ จำไม่ได้นะครับว่ารถคันนี้มันเหมาะกับด่านอะไรอะไรโหมดอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าคันนี้ใช้ดีอืมแล้วก็ skill ของรถไม่ใช่ดิ skill ที่เราไปเก็บมาใช้เนี่ยก็ โหแบบ skill ติดรัวๆเลยนะแบบโกงจัดเออโอเคครับด่านต่อไปเราจะเลือกด่านอืม ด่านนี้แล้วกัน โดยเราจะใช้รถเอ่อคันนี้ก่อนเดี๋ยวคัน สุดท้ายเนี่ยมันแรงมันแรงสุดแล้วทุกคนอืม เดี๋ยวเราจะเล่นด่านทะเลทรายนะครับทุกคน เดี๋ยวเอ่อ part ต่อไปเนี่ยผมน่าจะเล่นแบบ season ที่สิบเจ็ดนะครับ ก็อยากรีวิวรถหรือว่ารีวิวเอ่ออะไรพวกนี้ให้ดูนะครับว่า skill เนี่ยมันโกงมาก เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่า skill เนี่ยมันรัวรัวจัดๆเลย เห็นไหมแค่ออกตัวเนี่ย โอ้โหโอ้โห บังทำไมอาจารย์ โอ้โหเกือบชน อือหือ เราต้องเข้าวงอันนั้นด้วยนะครับวงสีฟ้าๆตะกี้นี้นะ เฮฟวี่เบรกไป โอ้โหนี้ไปไม่ทันอ่ะทุกคน มันต้องกดเร็วเกิน ที่จริงตรงนี้มันต้อง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับทุกคน โต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ดูดิ ดู ดู skill ดู skill มันดิ รัวมาก รัวจัด <laughs> อะไรมันจะรัวขนาดนั้น skill มันรัวมากเลยนะทุกคน เออ โคตรโกงเลยอะ skill ดูดิ แบบ skill มาแบบ มาเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห มาอย่างเท่ ลงอย่างแปลว โอ้โห ล้มเหลวครับ ลงดังแปวเลยอะ ลง ลงดังแปวเลย โอ้โห ไม่นะ <laughs> ไป เฮ้ย แข่งกับใครครับเนี่ย มาดิ บอท นี่เป็นไง แบบ แรงจัดอะ โอ้โห อันนี้อ่อนให้ครับ อ่อนให้ อ่อนให้ อ่อนให้ครับ อ่อน อ่อนให้บอท อ่อนให้บอททุกคน มาเอาจริงนะ เอาจริงกันนะ เอาจริงกันนะ ด่านเนี้ย ผมบอกเลยคนโหดๆเนี่ย ผมแบบ น่าจะชอบ เพราะว่า มันทำลายสถิติได้นะ อ่ะชนเลยทีไอ้หนู แอดวานซ์ ไม่ใช่ โอเวอร์ดิต โอเวอร์ดิตอีกที เฮฟวี่แล้วกูอะ โอ้โห แรงจัดอะ อะไรจะแรงขนาดนั้น ดูดิ อย่างโกง ผมชอบรถคันนี้มาก
ไอ้สัส
สะบัดตูดไปที โอ้โห เกือบชน อันนี้คือ ด่าน ด่านดี รถแรงแต่เล่นกากนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้แบบเวลาปกติผมไม่เป็นไรนะ แต่มาเล่น เวลามาเล่น ทำคลิปอะไรเงี้ยแบบ มันจะชนตลอดเลยอ่ะคุณ แบบไม่ ไม่ได้โชว์เทพเลยนะ กดในโตไปเลยครับ กลัวอะไร เฮฟวี่เบรกไป เอ้ย อะไรอ่ะ เข้าเส้นชัยนำอดีตผู้ท้าชิง เรซซิ่งก็อต เบอร์ศูนย์ หนึ่งร้อยเมตร เบอร์ศูนย์หนึ่งร้อยเมตร ก็น่าจะเป็นแบบห่าง ห่างจากเขาหนึ่งร้อยเมตร อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชอบด่านนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับใน Story Mode นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแล้วนะเพราะมันอะไรที่แบบไอ้ดีอะนะครับ เพราะว่าแบบมันได้ฝึกฝีมือด้วยไงเออเวลาเราได้รถแรงๆมาขับเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝีมือไว้นะครับทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MFTMONLIFT นะครับสำหรับ หกร้อย sub ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนติดตามเพราะผมทำอะไรผมผมทำคลิปอะไรนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทำให้ผมมีผู้ติดตามถึง หกร้อย หกร้อยสำหรับผมก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ see you again บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย